ได้แล้ววันนี้น้องเลจะแกะกล่องจุ่มของ ของใครดูไหมของป้าอิ๋ว
ป้าอิว ป้าอิว
ร้านหนึ่งมาต้มนะครับ
ก็อย่าไปลืมก็อย่าไปลืมกินนี่ล่ะ
ป้าอิ๋ว นี่ไปกินเนี่ยพ่อกินทุกวัน
อร่อย ใช่
นี่น้องเลกินเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ ป้าอิ๋วอร่อยใช่ไหมน้องเลบอกอร่อย
อร่อย ต้องบอกว่าอร่อยมากไม่ใช่อร่อยธรรมดา
นี่ย
ไม่รู้ว่าคืออะไร
ไม่รู้ว่าพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
กล่องจุ่ม กล่องจุ่ม จุ่มไม่ใช่สุ่มนะกล่องจุ่ม
อืม เมมจะเต็มแล้วมันแกะไม่ได้ที <laughs> แกะเลย ว้าวนั่งโอ้คืออะไร
เอ๊ะ ตัวอะไร
เฮ้ย
อ๋อนี่
มันคืออะไรเนี่ย
มันเป็นมันคือนี้ทำได้
ชิชิมอนชิชิอะไรทักอย่าง ใช่ไหม
อืม ลืมสิ จำไม่ได้จำไม่ได้
ชิชิมอนอะไรก็อยู่ว่า อืม
โอ้ใช่
อืม อืม ไอ้อย่าว่ามันโดนหน้าดิ
แกะยากเลย
ฉีกเลยฉีกถุงเลย เออนั่นแหละ ชิชิมอนมอนชิชิอะไรชิมอนชิชิ เดี๋ยวหน้าด้วย
ไหนมีชื่อที่ไหน
ให้มันโดดนมนะ
เด็กน้อย
ตัวอะไรวะเนี่ยมีหางด้วย
เงียบ อะไร แกะ
ดึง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 ไหนดูหน้ามันดิ
เก็บ แกะ เปียก วะ
เพื่อนเพื่อนของบู้ใช่ไหมเพื่อนบู้
กูอยู่ไหน
บูดิห้องไปเอาบูมาให้ก่อนนะ
บู้อยู่ที่กระเป๋านู่นไม่ใช่เหรอ อืม อืม
โอเคนี่ เดี๋ยวมี อี พี สองนะ ยูทูบด้วย อืม